อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งสอบตัด
บอกตัดคือแบบอากาศมันถ่ายเทครับ ใบแห้งใบเหือกทิ้ง
มันจะมีมันมีการตัดเอ่อตัด ไอ้หนวดพร้อมเนาะ
ครับครับหนวด
คือแรกๆเขาจะตัดหนวด
หากัน
เอาบอกกันที่คนจะมาประเทศออสเตรเลียได้ใหม่ๆนี่ ต้องเตรียมยังเนี่ย
ผมคิดว่า
สวัสดีครับ เอกมุกดาพาเลาะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับผม มื้อนี้ครับ เอกมุกดาครับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอ่า การแต่ง อ่า ต้นสตรอเบอรี่ครับ คือ สามเดือนมาแล้วที่เราเก็บครับ คือเป็นสตอปีหนึ่งครับ เราปลูก ปีหนึ่งมานี่ก็คือว่ามันต้องแต่งใบรอบหนึ่ง แต่งให้งามๆเลยครับ แต่งแบบใดเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ครับนี่ จากหกๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นมาเนาะ นี่ครับ ย้อนแสงบ่ เนี่ยเป็นลักษณะนี้เอาเอาหมาก โอ้คือเหลือวะ โอ้บ่เหลือนะ <laughs> นี่ครับคือเอาตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยคือเอาตัวนี้ออกหนวดแล้วก็ใบ เนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็คือหมากดอกอันนี้ก็เอาทิมครับ เนี่ยดอกที่จะขึ้นใหม่ที่เขาจะทำเงิน ในต่อต่อไปเนี่ย ใต้ต้นโล่งครับลมสามารถผ่านได้ นี่คือลักษณะการ แต่งต้นสตรอเบอรี่ ครับเฮ็ดให้เก็บ ในช่วงที่สองของซีซั่น ก็คือเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา ครับในประมาณนี้สามเดือนหลัง จะต่อทั้งเบิด มีอยู่เจ็ดเดือนครับสำหรับเมลเบิร์น เนี่ยผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าเขาตัดกันจะได ผมก็ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆอยู่แต่ ผมก็พยายามอัปเดตสตอแต่ละฟาร์มมาเพื่อนครับวิธีการตัด นี่เนาะ นี่ครับเดี๋ยวให้พระเอกของเขา
สวัสดีครับ
ได้เบิ่งเอาหวัดดีพี่หวัดดีน้องงาม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับ
เขี้ยวซักตา <laughs> นี่พกบ่มันนี่
<laughs> พกขนาดเลยครับ
พกอยู่เนาะนี่ก็คือลักษณะนี่ครับพกนะ พกนะครับนี่คือลักษณะอย่างนี้เลย แล้วเขาจะแต่งแบบไหนเฮ็ดให้มันงามคือบางอย่างนี่ครับมันก็มีวิธีครับ แต่ก็บ่ยาก คือในลักษณะงานในมื้อนี้เขาเฮ็ดงานเหมาหรือชั่วโมงครับ
งานเหมาครับ
งานเหมา โลเสาหาเนาะ
รถสองห้าครับ
โลเสาหาก็ถือว่าโอเคครับต้นละห้าเซน ห้าเซนหกเซน คือประมาณห้าร้อยต้นห้า ห้ายี่สิบห้าครับประมาณห้าประมาณห้าเซนก็ถือว่าโอเค สังเกตว่าชอบจะตัดไปฝั่งหนึ่งก่อนครับแล้วก็กลับมาตัดอีกฝั่งหนึ่งสตอมีสองต้น
ครับ
ฝั่งหนึ่งก็ตัดสบายครับเร็วเลยแบบนี้
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะย่อยไว้
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งสอบตัด
บอกตัดคือแบบอากาศมันถ่ายเทครับ ใบแห้งใบเฮยยิงทิ้ง
มันจะมีมันมีการตัดเอ่อ ตัด ไอ้หนวดพร้อมเนาะ
ครับครับหนวด
คือแรกๆเขาจะตัดหนวดแต่งหนวดซื่อๆตัดหนวดออกเพื่อให้ใบมันแตกกอให้ดอกมันออกหมากใหญ่ๆลักษณะในตอนนั้นเนาะเป็นต้นซีซั่นแต่ตอนนี้
ครับผม
แต่ตอนนี้เขาแต่งเขาตัดออกทั้งใบตัดออกทั้งหนวด
ครับ
อืม เนี่ยกลางสูงกลางเสียเขาก็ดึงออกเนาะ
ครับผมครับใบหนึ่งไม่เน่า
นี่ครับมาเบิ่งสอบตัดครับเป็นของเขา
ใบแห้งใบแดง
นี่ ก็นั่งตัดไป ปวดขาก็ยืนแต่ก้มเนาะ
ครับ
ใบแห้งใบแดงเอาออก เอาออกให้เบิดนี่ครับจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับคือว่างานเหมาเนาะแต่งานชั่วโมงก็จะ
มันมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ก็เฮ็ดให้มันดูดีนะครับคือบอดบอกคอมเพลนก็โอเค นี่ครับนี่ชอบ experience แล้วครับนี่ คือเขามีประสบการณ์มาแล้วสามสี่ปีแล้ว ครับ นี่คือในส่วนของเมลเบิร์นนะครับ ของคิดแลนด์กับอีกอย่างหนึ่งเขาก็สีบ่แต่งกันครับบ่แต่งใบแต่งหนวดกัน ส่วนมากแต่งแต่หนวดเนาะอยู่คิดแลนด์เนาะ
ครับผม
ครับเนี่ย ครับครับ นี่ ถือว่าในช่วงนี้กับสต็อกอะถือว่าดีอยู่เนาะพัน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 เท่าไหร่นะได้
ดีครับ
แต่ละวีคตอนนี้
พันห้าครับ
พันห้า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 วะ
พันห้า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 
นี่ครับเขาสังเกตว่านี่ครับนี่เขาบตัดถิ่มนะครับ นี่ อันนี้เป็นยังคือบตัดถิ่มนี่
ไอ้รอมันตกลงมาครับนี่เขาเก็บรอบต่อไป
ตอนนี้มันตั้งตัดง่ายอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะตกตะเลาะลงมาครับ
ครับ
เนี่ยตกลงมาซี่หมากหมากหมากก็จะใหญ่ นี่ครับงามเลย คือได้คือได้เรื่อยๆนะครับสตรอเบอรี่ ปีนี้อากาศแต่ละปีกับบ่คือกันครับนี่ นี่ก็คือเพิ่นตัด หลังจากตัดหนวดเสร็จนี่เขาก็สิไปใส่นะ ห
หืม
หลังจากตัดหนวดเสร็จนี่เขาสิฮะ
ไปไป เขาไปหา
สิไปถ่ายคลิปหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง
เขาไปบะเขือนบ่ดูผลไม้หาหาทายที่ผลไม้ครับ
เนาะไป
ครับผม
ในช่วงนี้เขาก็รอขึ้นประมาณสองอาทิตย์แต่ว่าปีหนึ่งก็ได้เรื่อยๆนั่นแหละมันก็ขึ้นมันก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าเขาจะ ไป holiday
ไปเลย
ไปเก็บ ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะเก็บลูกแพรลูกพามลูกพีช
ครับ
มะเขือ องุ่นครับ จะไปหาหมู่อีกเมืองหนึ่งครับใกล้ๆนะครับสองสามชั่วโมง งานนี้มีหลายหลายรูปแบบว่าเขาจะเฮ็ดแบบใดเขามักบ้องใดครับ อย่างเช่นมักเก็บผลไม้ก็มีหลายผลไม้นะครับมักพีชมักแพรมักอะไรครับเขาเอื้อนว่างาน งานนี้เป็นงานลิงครับขึ้นบันได <laughs> ครับ แล้วก็มีมะเขือครับมะเขือกะตอนนี้กะ ในส่วนหมู่ที่ที่เฮ็ดงานอยู่ตอนนี้เขาก็ มื้อละห้าร้อยอยู่ครับ ห้าร้อยเหรียญ สองมื้อพันอยู่ครับเก็บเขาเก็บเร็วครับเก็บเร็วเก็บเก่ง มามาไม่ไม่ก็บ่เก่งนะครับแต่ว่าก็ฝึกเอาก็แบบนี้แหละ ทางบ้านทางช่องมาเนาะก็ฝึกเอา นะครับอ่าเดี๋ยวไปถ่าย ให้ไปถ่าย พี่น้องทางนั้นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ นี่ครับนี่ตัดแล้วก็สวยแต่งแป๊บเดียวครับนี่ประมาณสองอาทิตย์นี่ขึ้นแต่ลูกเขาสามารถเก็บได้ตลอดครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บทุกวันแต่ลูกมันยังบ่หลายซื่อๆครับ นี่ลักษณะยังบ่ตัดก็มี วันนี้ตัดกันอยู่เก้าคนครับ บางคนกะเมื่อยล้าครับการเก็บสตรอเบอรี่ฝนตกครับสี่มื้อติด โอ้เมื่อยครับ วันนี้ก็มาตัดให้มันแล้วเพราะว่าบล็อกนี้ยังไม่ได้ตัดเทื่อนี่เขาจะตัดหมดเลยตัดทุกบล็อกเลยเห็นบ่ครับจะย้อนแสงจังหน่อยเนาะ นี่จะตัดหมดเลยครับนี่ ตัดหมดเขาก็ไล่ตัดไปเรื่อยๆครับเก็บไปพร้อมตัดไปพร้อมเมื่อใดหยุดก็ตัด ในเลิกงานเร็วกลับมานี่ นี่ครับน้าเช้ามื้อนี้ก็เล่นนิ้วเจ้าของแล้ว เป็นไงน้าเช้า
ก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว
รู้สึกดี
อืม
นี่ครับน้าน้องก็เก่งครับอายุสี่สิบห้าสิบแล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานกะ
วันนี้กะ กะว่าจะเอาสักสิบหกโลหรือยี่สิบโลครับ วันนี้
วันนี้
ครับ สองคนสองคนผัวเมีย
โลยี่ห้าก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคแล้ว เราก็ทำแบบสบายๆนิ้วจะขาดอยู่แล้วครับ
เรื่อยๆ วันนี้กี่คนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบเอ็ดคน
สิบคน สิบคน ไปนับวงลวดด้วย
แล้วคนที่สิบเอ็ดไปไหนอ่ะ
คนที่ ที่เจ็ดไป
อ๋อ เออคนดูแล้วคนที่สิบเอ็ด
นี่ครับ
เจ้าเจ้าเกมน้อย
เดี๋ยวจะใช่นี่ครับเมื่อเช้าตัดเนี่ยคือตัดรอบสองอันนี้ตัดสองคนครับคู่ผัวเมียครับ
อ่า ตัดเลี้ยงลูกเอาลูกไว้อีกครับ
เลี้ยงลูกไว้เนาะ
อืม อ่า
ตัดเลยไม่ต้องกลัวนะเช้า
เรียบร้อยแล้ว
ใส่เลย
ล่อไปสี่โลแล้ว
สี่โลแล้วนี่เป็นไงครับนี่ละนะเช้าอายุสี่สิบห้าสิบเป็นไงครับ
อืม
ห้าสิบปีแล้วนี่แต่ว่าแก้วเดี๋ยวผมจะพามาดูอีก อันนี้ก็ คู่หู โอ้ยหมากแดงก็ว่าอยู่วะ
เอาไว้ให้นกกิน
ว่าให้นกกิน
เอาไว้กระต่ายกิน
นี่ครับพ่อใหญ่นายครับ พ่อใหญ่แห่งเมืองบึงกาฬ นี่ จวดนี่ครับ <laughs> นี่ครับคือแต่งแต่งหนวดแต่งใบ
ไม่ได้แต่งดอกตัดรถ
นี่ครับ คนมี experience ก็จะเร็วนะครับตัดติดจัดติดจัด เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งทีเด็ดครับมือหนึ่งของฟาร์มครับ
มือหนึ่งของฟาร์ม
มือขี้เดียดดิ
มือขี้เด็ด <laughs> ว้าโถพ่อใหญ่เล็กนี่นี่
ไม่
มือขี้เดียดมือขี้เดียด
หักแม่นนั่นกับบ่ทันพู้นแหล้ว
คนนะครับ นี่คนมีเทคนิคโอ้ยกล้องมาอยู่ใกล้ตัดกับบ่ถือถือมือเจ้าของสิ
โอ้ยดำเด็กน้อย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
เกาดิ้วน่ะ
ข่อยอยู่นี่รักษาได้อยู่เป็นฟองอยู่
นี่ครับคือนี่เพิ่นตัดไปเป็นคู่ครับในส่วน ในส่วนแล้วแต่พระจิตัดไปเป็นคู่หรือเป็นหยังแต่แต่ผมนี่ตัดคนเดียวนะเพราะว่าผมย่านตัดมือกัน แต่นี่เขาก็ รถไข่โอ่งนะครับเรื่อยๆนะครับ <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้สิเลิกจักโมงนี่
ที่นั่นเอ้ย
ฮะ มื้อนี้กล้าว่าเลิกจักโมง
ฮะ
มื้อนี้นะ
โอ้สิบสองโมงก็เลิกแล้วเอาเงินสองสามร้อยนี่พอละ
เบิ่งที่ละผู้ผู้ผู้ ผู้ปลาสนผู้ครับ <laughs> มื้อนี้ตัดกัน ปวดหลังครับปวดหลังปวดหลังแต่ว่าสู้มันเงินทั้งนั้นนะครับ
โอ้ย
อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮาบ่ได้เด้ <laughs> วันละสี่ห้าพันเนาะอ่ะผมจะพายางเบิ่งเรื่อยๆไม่ย้อนแสงว่าจังไดเนาะ พอดีมันตอนเช้าอยู่ครับเจ็ดแปดโมงอยู่ สบายค่ะเต็ม เอาทอรี่มานั่งบันนี้กะ พันน้ำล้อนะครับปุ้ยไปลำบากขนาด <laughs> พามาเบิ่งหัวหน้าตัดครับ หัวหน้านี่คลาสสิกขนาดได้ครับ ตัดไปเรื่อยๆแล้วแต่ตัดงาม นี่ครับโลหัวหน้า ครับ เพิ่นตัดนี่เนียนเถอะได้ครับใบแดงมันบ่มี ก้างเกิงบ่มี ผมนี่ยอกเอาเงินอย่างเดียว แต่ก็งามคือกัน มาตรฐาน ซูซี่
Yes.
เซฮัลโหล
Hello.
นี่นี่ครับนี่แฟนหัวหน้าครับ นี่ก็ แฟนหัวหน้านี่ตัดไม่สวยเลย ไม่สวย นี่
It's okay. Keep you.
<laughs>
ผู้ใดไอ้พินเตะ
YouTube ลง YouTube ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ่ได้อัปเดตดนแล้วตัดใบเมลเบิร์นเนาะแต่งใบรอบแรกเนาะ
อ่าแม่น
เป็นยังเขาคือแต่งใบตัดใบนี่ไอ้เจม
เพื่อให้ลูกกลับคืนมาใหญ่มางามอีกคือเก่าครับ
มากกะสิใหญ่ขึ้นนั่นบ่
หมากก็สิใหญ่ขึ้นต้นก็สิงามมีลูกมีหมากงามๆให้ได้เก็บอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้ โห นี่นะครับคนตัดคนสิตัดสิตัดเนียนขนาดนี้หัวหน้าหัวหน้าเนาะแบบอย่างเนาะเบิ่งครับคุณนะคนตัด โอ้ยหมากเอเล่อยู่ครับ <laughs> หมากข้างวัดนี่สีน้อยสีใหญ่ก็เอารุ่นเอา เดี๋ยวโดนปุ๋ยเดี๋ยวโดนปุ๋ย
ครับ เพราะว่าจั่งใดก็สิได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาอยู่แล้วครับ มันก็สิใหญ่สิงามขึ้นมาอีกรอบ
ใหญ่ขึ้นเนาะ
แค่เอาใบเก่าใบแห้งมันออกให้มัน ให้มัน ให้ซุมลูกใหม่ขึ้นมามันกินปุ๋ยเต็มที่ซื่อครับ
ครับการตกแต่งเนาะ
การตกแต่งคือกันทั่วไปครับ กับต้นไม้ต้นไหลนั่นล่ะ คือหญ้าคือจั่งผักหมู่นี้ล่ะครับ
ครับ
คันลูกน้อยอีหลีก็เอาออกคือกันครับ บ่ได้จ่งไว้ดอก
เอาแตะลูกของงามไว้
มันบ่ใหญ่ครับ
บดนนี่เนาะบดนนี่สองอาทิตย์ได้เก็บคักแล้วนี่
ครับ
ขึ้นแล้วอากาศดี
อาทิตย์สองอาทิตย์
แต่ปีหนึ่งค่อนข้างหลายเนาะฟาร์มนี่ปีนี้ คนก็บ่หลายเนาะ
คนก็บ่หลาย
กินเต็ม
อ่า คนเก่าคนอยู่เก่าอยู่มาโดนก็สามารถเก็บเงินได้ครับ ได้เงิน ทั่วหน้ากัน
เอาบอกที่คนจะมาประเทศออสเตรเลียได้ใหม่ๆนี่ต้องเตรียมยังเนี่ย
ผมคิดว่าบ่ได้เตรียมหยังดอกครับ คันจะมานี่มาแต่เสื้อผ้ากระเป๋า แค่นั้นเองครับ ข้างหน้านี่มาหาซื้อเอาอยู่ออสเตรเลียได้ครับ
บ่อึดมีทุกอย่างเห็นบ่
บ่อึดมีทุกอย่างมี
ครับ
เสื้อผ้านี่มีทุกรุ่นทุกแบบ ไซซ์คนไทยไซซ์เอเชียเรานี่มีเบิดครับ รองเท้าหมู่นี้ บูตเบิดหมู่นี้ครับก็ไซซ์เอเชียเราครับ
ครับ บ่ต้องห่วงเนาะเมืองเกษตรเนาะ
บ่ต้องห่วงครับเมืองเกษตรคักคัก
ครับ
กับการดำรงชีวิตอาหารการกินก็แบบเดียวกันกับไทยเราครับ มีทุกอย่าง
อืม
เริ่มแต่
แม่นเนาะ
ปูปลา จนฮอดพู้นล่ะ
ผมก็บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งสปริงเวลเนาะบองบองมันมี
อา
แนวกินได้หลายเนาะมื้อหน้าเดี๋ยวผมสิถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งครับ
ครับช่วงนี้อาจจะเกี่ยวกับโควิดแหน่ก็ระวังตัวเอาครับ
ครับ
หลังจากนั้นน่ะคันวิกฤตนี้เบิดไปแล้ว เราก็สบายแล้ว เพราะว่าเราอยู่ฟาร์มสบายกว่าคนในเมืองครับ คนในเมืองเขาอันตรายมันพลุกพล่าน แต่คนในฟาร์มนี่มีแค่คนในฟาร์มอยู่มันมันปลอดภัยครับ
สบายเนาะ
มันกำหนดได้
ครับ
มันบังคับได้ว่าบ่มีคนอื่นมาปะปน
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งป้าอ้วนจักบาทดู ป้าอ้วนครับอายุห้าสิบสามแล้วครับผม
มันครับ อ่า
กินมัน นี่ครับนั่งไปเลย
กาแฟ
บ่ได้เร่งครับงานเหมาอันนี้อันนี้แหละเนาะก็คือเสน่ห์งานเหมาเนาะ
อ่าใช่สบายสบายแล้ววันเนี้ย
คือสบายสบายครับอยากได้ตังก็ ไม่ต้องหยุด
ใช่
ครับอันนี้ก็อยากได้อยู่แต่ว่าก็ช่วยเพื่อนไปเนาะ นิดหน่อยก็ยังดีเนาะ วันนี้ก็หยุดกันเยอะเนาะหยุดครึ่งนึง
เนาะเจอ
ครับย้ายบ้านย้ายอะไรด้วย
ไปน้ำเงิน
นี่ครับ นี่สวนโลผม ชอบไปถึงนู่นแล้ว เนี่ย โลผม นี่ครับตัวนี้เสร็จแล้ว ครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วครับผม เดี๋ยว ตัดใบและเสร็จแล้วผมก็สิพาไปไอ้ เบิ่งผลไม้อื่นๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งก็ฝากติดตามกันนะเด้อครับ ช่องน้องใหม่เอบุดาพาเลาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องให้คนอื่นได้เห็นได้เบิ่งน้ำครับไปที่จะมาประเทศออสเตรเลีย สิได้เห็นได้ฮู้ว่าเฮ็ดสตรอเบอรี่เฮ็ดจังไดครับ หรือว่าผลไม้อื่นๆครับหรือว่าคนที่มีเพื่อนอยู่ในประเทศออสเตรเลีย แล้วเขาว่าให้ฟังครับ แล้วเขาบ่เห็นภาพ เขาบ่เบิ่งครับช่องเอ็กซ์มุกดาพาเลาะ กดติดตามกันพร้อมครับได้เบิ่งเรื่อยๆ แล้วก็ เอ็กซ์มุกดาก็ประมาณ ตัดใบแล้วนี่ครับก็เดือนนี้ล่ะก็น่าก็สิได้ได้ไอ้เบิ่งไอ้ สิได้เฮ็ด พวกไอ้งานอื่นแน่ครับ เฮ็ดพวก เป็นหมากไม้หมากตอกพวกหมากพริกหมากแพเนาะหมากเขือครับ ก็คือไปพาร์ทไทม์ไปจอบซื่อๆนะครับ โอเคครับ สำนี้แล้วครับผม ครับสวัสดีครับ